สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า 2 นะคะ ค่ะ ไปดูกันนะคะ การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 3 ก่อนเลยนะคะ ที่อยู่ในรูปผลบวกของกำลัง 3 และผลต่างของกำลัง 3 โดยใช้สูตรนะคะ ก็จะมีสูตรแรกคือ a กำลัง 3 บวก b กำลัง 3 จะเท่ากับ ผลคูณของ a บวก b และ a กำลัง 2 ลบ a คูณ b บวก b กำลัง 2 นะคะ ค่ะ มาดูผลต่างกันบ้างนะคะ ก็คือ a กำลัง 3 ลบ b กำลัง 3 เท่ากับผลคูณของ a ลบ b คูณกับ a กำลัง 2 บวก a คูณ b บวก b กำลัง 2 นะคะ ดังภาพที่ปรากฏนะคะในสไลด์ ค่ะ ทีนี้2สูตรนี้สำคัญเราต้องจำสูตรให้ได้ คำว่า a กับ b ถ้าเราจะแทนให้มันง่ายขึ้น เราก็จะใช้คำว่าหน้ากับหลังก็ได้นะคะ มันจะได้ง่ายต่อการจำ ก็จะเป็นหน้ากำลัง 3 บวกหลังกำลัง 3 เท่ากับ ผลคูณของหน้าบวกหลังคูณกับหน้ากำลัง 2 ลบหน้าคูณหลังบวกหลังกำลัง 2 แบบนี้นะคะ ค่ะ ไปดูสไลด์ต่อไปนะคะ ก็คือ ตัวอย่างนะคะ จงแยกตัวประกอบของ x กำลัง 3 บวก 5 กำลัง 3 อันนี้ในรูปผลบวกใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมานึกถึงสูตรกันว่า a กำลัง 3 บวก b กำลัง 3 เนี่ย จะเท่ากับผลคูณของ a บวก b คูณกับ a กำลัง 2 ลบ a คูณ b บวก b กำลัง 2 นะคะ ทีนี้เราก็มาเปรียบเทียบกันเลยว่า เราจะให้ค่า x ของเราเนี่ยก็คือแทนด้วยตัว a ถูกไหมคะ ตรงรูปเลย ส่วนเลข 5 ของเราเนี่ยจะแทนด้วยตัว b ดังนั้น x กำลัง 3 บวก 5 กำลัง 3 เนี่ยก็จะเท่ากับ ตรงสูตรเลยค่ะ ก็คือ เอา a มาแทน x เอา b แทนเลข 5 ใช่ไหมคะ เนี่ยตรงตัวเลย จะได้เป็นผลคูณของ x บวก 5 คูณกับ x กำลัง 2 ลบ x คูณ 5 บวกกับ 5 กำลัง 2 นั่นเอง จากนั้นเราก็มาจัดรูปให้มันสวยงาม วงเล็บแรกเราสวยอยู่แล้วก็คือ x บวก 5 ถูกไหมคะ แต่วงเล็บหลังจะมีที่ยังไม่ค่อยสวยดีก็คือ x กับ 5 มันเป็นผลคูณ ดังนั้นเราก็เอามันมาคูณกันซะ ก็จะได้เป็น 5x เห็นไหมคะ ตรงนี้ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เป็นการแยกตัวประกอบแล้ว เพราะมันทำให้อยู่ในรูปการคูณกันแล้วถูกไหมคะ 2 วงเล็บนี้คูณกัน เราก็ตอบได้เลยว่า x กำลัง3บวก5กำลัง3เนี่ยจะเท่ากับ x บวก5คูณกับ x กำลัง2ลบ 5x บวก5กำลัง2นั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่2จงแยกตัวประกอบของ x กำลัง3บวก125 ปรากฏว่าเรามาดูสูตรก่อนเลย มันต้องเป็นกำลัง3ทั้งคู่ถูกไหมคะ มันถึงจะแยกตัวประกอบได้ ตามสูตร ดังนั้นนักเรียนก็ต้องทำให้มันอยู่ในรูปกำลัง3โดย125เนี่ยมันเกิดจากอะไรคูณกันคะ5คูณกัน3ตัวถูกไหม ก็จะได้เป็น x กำลัง3บวก5คูณ5คูณ5 5คูณ5คูณ5มันคือ5กำลังอะไรนั่นเองนักเรียน ก็คือ5กำลัง3ก็จะได้เป็น x กำลัง3บวก5กำลัง3ตรงรูปแล้ว ดังนั้นเราก็เทียบได้แล้วว่า x ก็คืออะไร ตัว a 5เราก็แทนเป็นตัว b ก็จะได้คำตอบมาแล้วว่า x บวก5คูณกับ x กำลัง2ลบ x คูณ5บวก5กำลัง2นั่นเอง ตรงรูปแล้ว จากนั้นนักเรียนก็จัดรูปให้มันสวยงาม โดยตรงเนี้ยมันยังไม่ค่อยสวยดี ก็คือเอามันมาคูณกันก็จะเป็น 5x เหมือนข้อที่แล้วเลย ดังนั้นนักเรียนก็จะได้เป็นคำตอบก็คือ x กำลัง3บวก125เนี่ยจะเท่ากับผลคูณของ x บวก5คูณกับ x กำลัง2ลบ 5x บวก5กำลัง2นั่นเอง ค่ะ จากนั้นเราไปดูตัวอย่างที่3กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่3จงแยกตัวประกอบของ 8x กำลัง3บวก64เราต้องได้ตรงรูปนี้ถูกไหมคะ ก็คือต้องเป็นกำลัง3ทั้งคู่ ปรากฏว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราเห็น8เป็นกำลัง3หรือยังเอ่ย ยังใช่ไหมคะ8ก็ยังไม่เป็นกำลัง3 64เป็นกำลัง3หรือยังเอ่ย ก็ยังไม่เป็นกำลัง3ดังนั้นเราต้องทำให้เป็นกำลัง3ก่อน โดย8เนี่ยก็คืออะไรคะ อะไรคูณกันกี่ตัว2คูณกัน3ตัว ก็จะเป็น2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณกับ x กำลัง3บวกกับ64ก็เกิดจาก4คูณ4คูณ4 3ตัวใช่ไหมคะ ได้64ดังนั้นเราก็มารวมกรุ๊ปกันซะ มันก็จะได้เป็น 2x กำลัง3เห็นไหมคะ เพราะว่ามันมี2 3ตัวมันก็คือ2กำลัง3แล้วก็จัดรูปใหม่ให้มันเป็น 2x กำลัง3ส่วน4มี3ตัวก็คือ4กำลัง3นักเรียนจะเห็นแล้วว่าค่า a ของเราก็ต้องแทนอะไรลูก 2x ค่า b ของเราแทนอะไรคะ แทน 4เราก็จะได้ว่า a แทน 2x b แทนด้วย 4 จากนั้นเราก็เอามาใส่ตรงสูตรเลยก็คือ เอาค่า a มาแทนตัวแรกก็เป็น 2x บวกกับค่า b ก็คือเลข 4 อันนี้ในวงเล็บแรก วงเล็บถัดมา ค่า a ก็คือ 2x กำลัง 2 ลบกับ a คูณ b ก็คือ 2x คูณกับ 4 บวกด้วย b กำลัง 2 ก็คือ 4 กำลัง 2 นั่นเอง จากนั้นเราก็ต้องจัดรูปให้มันสวยงามวงเล็บแรกเราจัดอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันติดค่า x มันไม่สามารถบวกกันได้ มันก็จะได้เพียงเท่านี้ก็คือ 2x บวก 4 แต่วงเล็บถัดมา ตัวแรกเลย 2x กำลัง 2 2กำลัง 2 ก็คือ 2 คูณ 2 ถูกไหมคะ แล้วก็ติดด้วย x กำลัง 2 ส่วนตัวนี้ 2x คูณ 4 2 คูณ 4 ก็เป็น 8 นะคะ ก็เป็น 8x บวก 4 กำลัง 2 บรรทัดต่อมาก็จะได้เป็น 2x บวก 4 วงเล็บแรกนะคะ วงเล็บต่อมาก็คือ 2 คูณ 2 ก็ได้ 4x กำลัง 2 ลบ 8x บวก 4 กำลัง 2 ถ้าไม่อยากให้ติด 4 กำลัง 2 นักเรียนสามารถเป็นเท่าไหร่ได้คะ 16 ได้เลย ก็จะตอบนะคะ 8x กำลัง 3 บวก 64 จะเท่ากับผลคูณของ 2x บวก 4 คูณกับ 4x กำลัง 2 ลบ 8x บวก 4 กำลัง 2 นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ 4 กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 4 จงแยกตัวประกอบของ x กำลัง 3 ลบกับ 5 กำลัง 3 เหมือนกับข้อที่ 1 เลย แต่เพียงเปลี่ยนอะไรคะนักเรียน เปลี่ยนตรงนี้เป็นผลต่าง แล้วก็เอาสูตรผลต่างมาใส่ก็คือ a กำลัง 3 ลบ b กำลัง 3 จะเท่ากับผลคูณของ a ลบ b คูณกับ a กำลัง 2 บวก a คูณ b บวก b กำลัง 2 นั่นเองก็จะได้ว่าตัว a เราก็ต้องแทนอะไรคะ x b เราก็แทนด้วย 5 ทีนี้มาดูวิธีทำ x กำลัง 3 ลบ 5x ลบ 5 กำลัง 3 ขออภัยค่ะ ก็จะเท่ากับวงเล็บแรกก็จะได้เป็น x ลบ 5 ถูกไหมคะ วงเล็บต่อมาก็จะได้เป็น x กำลัง 2 บวก x คูณ 5 แล้วก็บวก 5 กำลัง 2 นั่นเอง จากนั้นจัดรูปให้สวยงาม ผลคูณของ 2 วงเล็บนะคะ วงเล็บแรกก็จะได้เป็น x ลบ5เหมือนเดิม แต่วงเล็บที่ 2 ตรงกลางนี้ จาก x คูณ5แล้วก็จัดรูปให้มันสวยงามก็เป็น 5x จ้ะ แล้วก็จะได้เป็น x ลบ5คูณกับ x กำลัง2บวก 5x บวก5กำลัง2นั่นเอง เราก็จะตอบได้ทันทีนะคะว่า x กำลัง3ลบ5กำลัง3จะเท่ากับผลคูณของ x ลบ5คูณกับ x กำลัง2บวก 5x บวก5กำลัง2นั่นเองค่ะ ค่ะ ไปดูตัวอย่างที่ 5 กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 5 เนี่ย จงแยกตัวประกอบของ x กำลัง3ลบ125 นักเรียนคุ้นๆไหมคะ คล้ายกับข้อที่ 2 ถูกไหมคะ แต่ว่าตรงนี้ติดที่มันเป็นผลต่าง เราก็ต้องเอาสูตรผลต่างมาใส่ถูกไหมคะ สูตรผลต่างคุณครูก็ปรากฏให้ดังสไลด์นี้นะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะต้องแทน ยังไม่แทนค่านะคะ เราต้องทำให้มันอยู่ในรูปอะไรก่อนคะ กำลัง3 ตัวแรกเป็นกำลัง3แล้ว เพราะ x เป็นกำลัง3แล้ว แต่ตัวหลังเนี่ย มันยังเป็น 125 125 ก็เกิดจากอะไรคูณกัน3ตัวคะ 5คูณ5คูณ5 3ตัวถูกไหม ก็จะได้เป็น x กำลัง3ลบ5คูณ5คูณ5บรรทัดต่อมานักเรียน5คูณ5คูณ5เนี่ยก็คือ5กำลัง3ก็จะได้เป็น x กำลัง3ลบ5กำลัง3จากนั้นเราแทนได้หรือยังคะว่า a คือ x นั่นเอง ส่วน b คือ5นั่นเอง จากนั้นนักเรียนก็นำค่า x และค่า5ไปแทนค่าในสูตร ก็จะได้เป็นผลคูณของ x ลบ5คูณกับ x กำลัง2บวก x คูณ5บวก5กำลัง2นะคะ จัดรูปให้สวยงามก็จะได้เป็น x กำลัง2คูณกับ ขออภัย จัดรูปให้สวยงาม ก็จะได้เป็นผลคูณของ x ลบ5คูณกับ x กำลัง2บวก 5x บวก5กำลัง2นั่นเอง ดังนั้นคำตอบนักเรียนก็ได้แล้วว่า x กำลัง3ลบ125เนี่ย เท่ากับผลคูณของ x ลบ5คูณกับ x กำลัง2บวก 5x บวก5กำลัง2นั่นเอง โอ้โห ผ่านมาแล้วถึง 5 ตัวอย่างแล้วนะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 6 ค่ะ ตัวอย่างที่ 6 นะคะ ก็คือการจงแยกตัวประกอบของ 8x กำลัง3ลบ64 นั่นเอง เอ๊ะ จะคล้ายๆกับข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่ 3 นั่นเองนะคะ แต่ว่าในข้อนี้จะเป็นผลอะไรคะ ผลต่าง เราก็ต้องเอาสูตรผลต่างมาใส่นะคะ ค่ะมาดูนะคะ อันแรกนะคะ เราก็ต้องทำ 8x กำลัง3เนี่ยให้มันอยู่รูปกำลัง3ทั้งหมดก่อนนะคะ และ ตัวต่อไป 64 เราก็ต้องทำให้มันอยู่ในรูปกำลัง3นะคะ มาดูอันแรก 8 เราก็ต้องกระจายเป็นอะไรคูณกันคะ2คูณ2คูณ2นะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ x กำลัง3ส่วนตัวหลัง 64 ก็คือ4คูณ4คูณ4นะคะ จากนั้นจัดรูปให้สวยงามก็จะได้เป็น 2x ทั้งหมดกำลัง3ลบด้วย4กำลัง3พอตรงรูปแล้วนักเรียนเราแทนค่า a คืออะไรคะ 2x แทนค่า b คืออะไรคะ 4 จากนั้นเราก็มาแทนในสูตรนะคะ ก็คือตัวแรกในวงเล็บแรกนะคะ ก็จะได้เป็น 2x ลบ4ส่วนวงเล็บถัดไปก็จะได้เป็น 2x กำลัง2บวก 2x คูณ4บวก4กำลัง2เห็นไหมคะ จัดให้ตรงตัวเลย จากนั้นจัดรูปให้สวยงามวงเล็บแรกสวยงามอยู่แล้ว เพราะไม่สามารถทำอะไรมันได้ แต่วงเล็บที่2อันแรกนะคะ 2x กำลัง2เนี่ย2มันยกกำลัง2มันก็คือ2คูณ2ถูกไหมคะ ส่วนตัวนี้ 2x คูณ4ก็คือ2คูณ4เป็น 8x นะคะ บวก4กำลัง2อ่ะ เราก็มาทำให้เป็นผลสำเร็จอ่ะ วงเล็บแรกก็จะได้เป็น 2x ลบ4ส่วนวงเล็บหลังก็จะได้เป็น2คูณ2เป็น4ก็จะได้ 4x กำลัง2บวก 8x บวก4กำลัง2นะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ 8x กำลัง3ลบ64เนี่ยจะเท่ากับผลคูณของ 2x ลบ4คูณกับ 4x กำลัง2บวก 8x บวก4กำลัง2นั่นเอง แต่ถ้าใครไม่ชอบ4กำลัง2เปลี่ยนเป็น16ได้เลยนะคะ ไปดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 7 นะคะ จงแยกตัวประกอบของ 8 ลบ 8x ลบ 1 ทั้งหมดกำลัง 3 นักเรียนคะ เราเป็นผลอะไรคะ ผลต่าง เราก็ต้องใช้สูตรผลต่าง ปรากฏว่า วงเล็บอันแรกเลยนะคะ ก็คือ 8 เนี่ย เราต้องทำให้มันอยู่ในรูปอะไรคะ กำลัง 3 ใช่ไหมคะ8เนี่ยต้องทำให้อยู่ในรูปกำลัง 3 แต่ว่า 8x ลบ 1 เนี่ย อยู่ในรูปกำลัง 3 หรือยังคะ อยู่แล้วใช่ไหมทั้งหมดกำลัง 3 เราก็ จัดแค่ตัวหน้าก็คือ 8 ก็คือ2คูณ2คูณ2นั่นเอง ส่วนตัวหลังเป็นกำลัง 3 แล้วเราไม่ต้องจัดอะไรแล้ว ค่ะ และเรามาดูนะคะ2คูณ2คูณ2ก็คือ2กำลัง3ลบ 8x ลบ1ทั้งหมดกำลัง3เราก็จะได้แล้วว่า a ของเราคืออะไรคะ2 b ของเราก็คือ 8x ลบ1นั่นเอง ค่ะ ทีนี้เราก็มาแทนตรงตัวเลย อันแรก a ก็คือเลข2ลบ b ของเราก็คือ 8x ลบ1นะคะ มาดูอันนี้วงเล็บที่2อีกเหมือนกัน a ก็คือ2กำลัง2 a คูณ b ก็คือ2คูณกับ 8x ลบ1 b กำลัง2ก็คือ 8x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2เราแทนค่าตรงตัวแล้วนะ อ่ะทีนี้จัดรูปให้สวยงาม นักเรียนก็จะเห็นว่า วงเล็บแรกเนี่ยคุณครูเอา ลบไปกระจายเข้า ก็จะได้เป็นลบ 8x บวก1เข้ามาถูกไหมคะ เพราะลบคูณบวกเป็นลบ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ แล้วมาดู วงเล็บต่อไป2กำลัง2เรายังไม่ทำอะไรมันเนาะ2คูณกับ 8x ลบ1แล้วก็เอา2ไปคูณกระจายเข้าทีละตัวเลย ก็จะได้เป็น2คูณ8เป็น 16x แล้วก็2คูณลบ1ก็เป็นลบ2นะคะ จากนั้นมาดูตรงนี้ 8x ลบ1กำลัง2อันนี้มันเรื่องกำลัง2สมบูรณ์ ก็จะได้เป็นหน้ากำลัง2ก็คือ 8x ทั้งหมดกำลัง2 8คูณ8ก็เป็น64นั่นเอง 64x กำลัง2ลบ2คูณหน้าคูณหลังถูกไหมคะ ก็จะได้เป็น2คูณ8เป็น16 16คูณ1ก็เป็น16เหมือนเดิม ก็จะได้เป็น 16x บวกหลังกำลัง2 1กำลัง2ก็คือ1นั่นเอง เราก็ได้ตรงนี้ออกมานะคะ มาดูบรรทัดต่อไป2บวก1ก็เป็น3วงเล็บแรกนะคะ2บวก1เป็น3ก็ได้3ลบ 8x มาดูตรงนี้ 16x ลบ 16x หมดไปไหมคะ หมดไปไม่เหลือก็เป็น0ทีนี้2กำลัง2มีค่าเป็น4 4ไปลบ2เหลือ2 2มาบวก1เป็น3ก็ได้3ตรงนี้ออกมาก็จะเหลือแค่ 64x กำลัง2บวก3ดังนั้นคำตอบในข้อนี้นะคะเราก็ตอบได้เลยว่า8ลบ 8x ลบ1ทั้งหมดกำลัง3จะเท่ากับผลคูณของ3ลบ 8x คูณกับ 64x กำลัง2บวก3นั่นเองค่ะ ผ่านกันมาทั้งหมด7ตัวอย่างแล้วนะคะ นักเรียนก็น่าจะมีทักษะในการแยกตัวประกอบของพหุนามกำลัง3กันแล้วนะคะ เราก็ไปทำแบบฝึกทักษะกันเลยค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะนะคะ 2.1.1 2.1.2 ในใบงานนะคะ 2 ใบ และทำแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะ แบบฝึกหัด 2.1 ข้อ 1 ถึง 12 ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ม.3 เล่ม 1 ของสสวท นะคะ ค่ะ คุณครูก็จบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ